นี่กะ
ลืมกระเป๋าไว้ในแท็กซี
นี่กะสี นี่กะอาจารย์มหาลัย
่ ผู้หญิงคนที่เพิ่งลงบางพลัด เธอเป็นงูสวัสด
มีงูสวัสด์ด้วย แฮร์รี่บ๊อบ
เธอลืมบรรทัดแล้วลืมกระเป๋า
เปิดดู
เปิดดูกระเป๋าเห็นเงิน100 บาทดินจนมาก ตัวจำนำขาดไม่ส่งดอกเขา แฮมเอ้ยเห็นเห็นท่านเทนหันเฮา ท่านเทนกระเป๋าชื่อว่าสมปอง
บ้าน
บ้านอยู่บุรีรัมย์
อำเภอ
อำเภอนางรองชื่อสกุลน้องสมปองปรีดา
อ่าน
อ่านดูจดหมายชายบอกเลิกลาให้ผ้าเช็ดหน้าชุ่มโชกเปียกชื้น เธอลืมปากเก่าไว้ในแท็กซี่
เฮ้ยมึงโบกรถเหรอ
ได้ฟังเพลงที่รีบมาเอาคืน จะจอดรอปากซอยรอคอยขวัญยืนเพื่อเอากระเป๋ามาคืนสมปอง
จบแล้ว มัวต้องแล้ว กูบอกให้ฟาวเลิก